ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ก้องซด
พชร์มูค่ะ
ค่ะวันนี้สุดๆเลยนะ
สุดมากค่ะได้ค่ะพี่ผาดค่ะ
เอาให้สุดเลยนะคะ เอามาว่ามาค่ะ
ค่ะ วันนี้เกลพาแม่หมอลูกแก้วที่ดูศาสตร์ความรักเนี่ยเลิศมากๆเลยค่ะจักรวาลแห่งความรักเราจะมาตีแผ่กันนะคะ ใครที่กำลังรอลุ้นรอรัก หรืออยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะมีความรักเนี่ยพี่ผัดห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับรายการ ก้องซดพชร์มูและเราเอาคุณหมอลูกแก้วมา
อย่างนี้ยังมีหวังไหมคะอาจารย์
มีหวังสิคะ
เอาไปทำอะไรคะรุ่นนี้ เอาไปเป็นเพื่อนใจเนาะรับสมัครนะผัดไทยชอบแบบว่าดูแลนะถ้าเกิดได้คู่คนใหม่เป็นผู้สูงอายุนะพาเดินพาไปโรงพยาบาลเลย
<chuckles> อา
happy นะอาจารย์พอจะได้ไหมคะ
<chuckles> ได้สิคะ สวยขนาดนี้อะค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นพยาบาลสาว
<chuckles> อา
ค่ะพากันล้ม <laughs> เชิญค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวขอต้อนรับแขกรับเชิญกันไหมคะ
มีประสบการณ์นะ อาจารย์มีประสบการณ์ด้านการดูด่วงนะนานด้วยอาจารย์ดูมากี่ปีแล้วคะ
ใช
14 ปีแล้วค่ะ
นั่นไงน้องเกล14 ปีนะเป็นประสบการณ์ที่แบบว่ารู้หลักไปหมดแล้วเนาะว่าอันนี้มุมนี้จะแก้ยังไงอะไรถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ลุยเลยค่ะ โดดเด่นที่สุดเรื่องความรักอาจารย์ขา
โดดเด่นที่สุดเรื่องความรักก็คือเราอะค่ะ ปกติเวลาดูดวงอะก็จะดูดวงทุกเรื่องนะคะไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาดูดวงกับลูกแก้วอะค่ะก็จะมาดูดวงปรึกษาในเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าก็จะมีทั้งคนที่เขา อกหักนะคะมีมือที่3นะคะหรือว่าครอบครัวแตกแยกด้วยการที่มีมือที่3เข้ามาอะไรแบบนี้ก็จะมาปรึกษาเรื่องความรักกับลูกแก้วอะค่ะเพราะว่าโหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ยมันสามารถที่จะบอกรายละเอียดได้ละเอียดมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ เห็นว่าเมื่อกี้มีศาสตร์ยูเรเนียน อันนี้แม่หมอช่วยขยายความศาสตร์ยูเรเนียนนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะโหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มาจากประเทศไทยนะคะโหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ยมาจากประเทศเยอรมันค่ะโรงเรียนโหราศาสตร์นานาชาตินะคะฮัมบวร์กนะคะ
อืม โอ้โห
ที่ประเทศเยอรมันนะคะ
House Hamburg
<chuckles> แล้วก็คุณอัลเฟรดวิกเตอร์ค่ะเป็นคนคิดค้นโหราศาสตร์ยูเรเนียนขึ้นมาแล้วก็คนไทยอะค่ะที่ไปเรียนที่โรงเรียนโหราศาสตร์นานาชาติฮัมบูร์กเนี่ยน้อยมากๆนะคะก็จะมีอาจารย์ที่สอนลูกแก้วเนี่ยเขาก็มีเดินทางไปสอบได้ใบประกาศกลับมาแล้วก็เปิดโรงเรียนสอนในประเทศไทย
อืม อ
ค่ะ
เวลาดูดวงแบบเขาเรียกว่ายูเรเนียนนี่ต้องใช้เหมือนถ้าทำอาหารมันต้องมีวัตถุดิบเนาะ
๋อ
ใช่ค่ะ
ถ้าดูแบบยูเรเนียนนี่ต้องใช้อะไรประกอบกันบ้างคะ
ใช้วันเดือนปีเกิดค่ะแล้วก็เวลาเกิด
อ้าว
ถ้าไม่มีเวลาเกิดก็สามารถที่จะดูได้เพราะว่าลูกแก้วก็จะถามเลยว่าเกิดช่วงเช้าหรือช่วงสายหรือช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นถ้ามีคร่าวๆอะค่ะลูกแก้วก็จะตั้งเวลาเป็นเที่ยงบ่ายสาม
อืม
หกโมงเย็นตีสามหรือว่าเที่ยงคืนแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อคือวันนี้เรื่องความรักล้วนๆเนาะเพราะ
ใช่คือสามารถดูได้แม่นและชัดเจนมากขึ้นไหมคะ
ชัดเจนมากนะคะ
มันจะดูได้แม่นและชัดเจนมากค่ะ
อ๋อแล้วนอกจากความรักแล้วศาสตร์นี้ดูเรื่อง วัยนี้ชอบการเงินเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ
ดูเรื่องการเงินได้ไหมดูเรื่องอื่นๆอีกได้ไหมคะ
ศาสตร์นี้สามารถดูได้ทุกเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการงานนะคะเรื่องป่วยสุขภาพดูได้หมดทุกอย่างเลยนะคะดูได้หมดเลย
เขาบอกว่า จะมีประมาณว่าช่วงนี้จะมีสี่ราศี
อา
ที่หัวใจที่ความรักจะแบบว่าเบ่งบานพองโตในหัวใจ
อ๋อโดดเด่นเลยใช่ไหมคะสี่ราศีนี้
จะพูดช่วงนี้ไหมหรือว่า
เอาไว้ช่วงหน้าไหมคะ
ช่วงหน้าเนาะเออ
ได้เดี๋ยวช่วงนี้หนูขอเช็คราศีตัวเองหน่อยพอดีว่าไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ราศีอะไรเห็นว่าบนทีวีเนี่ยเขาสามารถเช็คได้ว่าเราเกิดราศีอะไรลัคนาอะไรใช่ไหมคะแม่หมอ
ใช่ค่ะ
อ้าวเชิญค่ะ
อ่ะเดี๋ยวทดลองกันเลยไหมคะ
อันนี้ อันนี้ลูกแก้วก็ได้เปิดดวงของคุณเกลเอาไว้อยู่แล้วนะคะ
อ่า
คุณเกลนะคะถามว่าเกิดราศีอะไรปกติแล้วเนี่ยในการดูว่าเราเกิดราศีอะไรเราจะดูด้วยดวงอาทิตย์เนาะว่าอาทิตย์โคจรอยู่ใน
อืม
อืม
ราศีไหนตอนที่เราเกิดอย่างคุณเกลอะค่ะเกิดราศีตุลนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วเรามีเวลาตกฟากของคุณเกลด้วยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถรู้ได้เลยว่าลัคนาน่ะค่ะก็อยู่ในราศีตุลเช่น
เหรอ
อ่
เดียวกันนะคะ
อ่
เวลาคุณเก
า
า
ลอ่านดวงทั่วไปอะค่ะคุณเกลก็สามารถที่จะอ่านดวงในราศีตุลได้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องแยก
อ้าวแต่แบบว่าบางทีเราเปิดดูแบบราศีตุลคือคนที่เกิดระหว่างวันที่เท่านี้ถึงเท่านี้เรื่องเดียวกันไหมคะ
มันคนละเรื่องค่ะ
อ่า
อ่า
ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยอะค่ะเขามีการแบ่งราศีเนี่ยตามการโคจรของดวงจันทร์หรือว่าการโคจรของ รายเดือนนะคะแต่โหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ยมาจากโหราศาสตร์ที่
จ้ะ
เป็นโหราศาสตร์สากลเราจะแบ่งราศีตาม เขาเรียกฤดูกาลเหมือน
อ
อ่า
ของต่างประเทศ
อย่า
ืม
นะคะ
งพี่ผัดอะค่ะเมื่อก่อนน่ะคิดว่าตัวเองอยู่ธนูเนาะเพราะ13ธันวาไปไปมามาเขากลายเป็นว่าเป็นพิจิกอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราดูทั่วไปอะค่ะเราจะยึดอันไหนดีคะว่าจะดูตามลัคนาหรือดูตาม อย่างเงี้ยคุณหมอ
ให้ดูตามวันที่ค่ะวันที่หมายความว่าถ้าเขาระบุเอาไว้ว่าเป็น
อ่าฮะ
ราศีธนูเกิดวันที่เท่านี้ถึงเท่านี้ให้อ่านดวงตามนั้นเลย
จ้ะ อ่าฮะได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่านะจะได้แบบว่ามีไกด์ในการลุ้นสักนิดนึง
ใช
อ่ะช่วงนี้เบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจาะลึกเนาะ
่ ช่วงหน้าขอเริ่มดูได้เลยไหมคะ
เออสี่ราศีใดเนาะ
ค่ะ
โอเคโอเคค่ะความรักรุ่งโรจน์นะคะช่วงนี้เบรกแป๊บเดียวเอียดเอียดค่ะ
ก้องซดพชร์มู
มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาต่อเนื่องเลยเนาะ
เริ่มกันเลยค่ะ
เชิญเลยเกล
ค่ะเดี๋ยวขอเริ่มกันที่ราศีแรกดีกว่านะคะแม่หมอ
ว่าราศีไหนเป็นราศีที่โชคดีในเรื่องของความรักปี 2569 ใช่ไหมคะ
อ่า
ที่หนึ่ง
อา
อันดับหนึ่งเลยค่ะ
ถ้าอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นราศีมีนค่ะ
อ
ค่ะ
เหตุผลที่เป็นราศีมีนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าในปี
ืม
2569อะค่ะราศีมีนเนี่ยจะยังมีราหูอยู่ในราศีราหูของโหราศาสตร์ยูเรเนียนกับราศีกับราหูของโหราศาสตร์ไทยอะจะค่อนข้างแตกต่างกันตัวราหูในโหราศาสตร์ยูเรเนียนหรือโหราศาสตร์สากลน่ะค่ะจะหมายถึงคนรัก
จ้ะ
จะหมายถึงคนที่อยู่เคียงข้าง
จ้ะ
จะหมายถึงคนที่สนิทที่สุดนะคะราศีมีนเนี่ยมีราหูอยู่ในราศีเนี่ยจริงๆมาตั้งแต่
อืม
2568 แล้ว แ
อ
จ้ะ
ต่ในปี 2569 เนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ
ืม
แล้วไม่ใช่เท่านั้นตัวราหูในปี 2569 ของราศีมีนเนี่ยมันทำมุมกับดาวศุกร์ด้วยบนท้องฟ้า มันก็เลยทำให้ราศีมีนเนี่ยค่ะเป็นราศีที่โชคดีในเรื่องของความรัก
อือฮึ
ที่สุดนะคะ
อ
มีนคือคนเกิดืวันที่
ม
มีนคือคนเกิดวันที่20มีนาไปจนถึง21ขอโทษค่ะ20กุมภาไปจนถึง21มีนาคมค่ะ
อ่า
อุ้ยตายแล้วตัว อดีตสามีดิฉันราศีมีนแปลว่านางจะได้เมียใหม่อีกแล้วนะเนี่ย
<laughs>
อ่ะต่อค่ะ
ค่ะ
ต่อกันที่ราศีที่สองดีกว่าค่ะแม่หมอ
ราศีที่ 2นะคะก็จะเป็นราศีกรกฎค่ะเหตุผลที่ตัวราศีกรกฎเนี่ยมีในเรื่องของดวงความรักที่ค่อนข้างดีเนี่ยเพราะว่าปี 2569 นะคะเป็นปีที่ดาวพฤหัสเนี่ยก็จะยังอยู่ในราศีกรกฎนะคะแล้วดาวพฤหัสเนี่ยทำมุมกับพลูโต แล้วก็ทำมุมกับดาวศุกร์นะคะ
อืม
พลูโตเนี่ยก็จะเป็นดาวจะเป็นเหมือนดาวศุกร์อีกดวงหนึ่ง
จ้ะ
พลูโตเนี่ยจะเป็นส่วนขยายนะคะทำให้ความรักเนี่ยมันสุกงอมขยายออกมานะคะเบ่งบานใช่
โอ้เบ่งบานนะ ค่ะ
อ
ค่ะตัวราศีกืรกฎเนี่ยก็เลยจะเป็นราศีอีกราศีหนึ่ง
ม
ค่ะ
ค่ะที่ค่อนข้างที่จะมีโชคนะคะเรียกว่าเป็นโชคดีในเรื่องของความรักเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าโสดก็จะมีคนเข้ามา
อุ้ย
ถ้าเกิดว่ามีแฟนอยู่แล้วจะรักกันดีมากๆเลยค่ะ
จะได้แต่ง
จะได้แต่งมีสิทธิ์ได้แต่งค่ะใช่ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงงอกเงยนะคะ
ใช่ค่ะ
กรกฎก็คือประมาณวันที่เท่าไหร่นะคะ
กรกฎก็จะเป็นคนที่เกิดวันที่ 20 นะคะมิถุนาไปจนถึง 21 กรกฎาคมค่ะ
นะ
อ่า
ต่อค่ะอาจารย์ขา
ราศีตุลราศีของหนูเองเลยค่ะ
ราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกราศีหนึ่งนะคะที่โชคดีในเรื่องของความรักนะเพราะว่าตัวราศีตุลเนี่ยมีตัวดาวเซอุสเซอุสเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในโหราศาสตร์ปกติทั่วไปนะคะเซอุสเนี่ยมันจะเป็นดาวทิพย์ที่ปกติแล้วโหราศาสตร์ทั่วไปจะไม่มีจะมีแค่ในโหราศาสตร์ยูเรเนียนตัวเซอุส
อือฮึ
อืม
เนี่ยมันคือดาวอังคารคูณ2นะคะดาวอังคารคูณ2ปกติแล้วเนี่ยถ้าดาวศุกร์เจอดาวอังคารมันก็จะทำให้ความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะสุกงอมความรักค่อนข้างดีรักกันซู่ซ่า
อ่า
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอตัวเซอุสที่อยู่ในราศีตุลนะคะเจอกับ ดาวศุกร์ที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวคนที่เกิดราศีตุลนะคะในปี 2569 นะคะความรักจะค่อนข้างดีรักกันเนี่ยไม่ใช่แค่หวานชื่นแต่จะรักกันเนี่ยมีเรื่องของ ความรักมีเรื่องของการอยู่ร่วมกันมีการโยกย้ายแล้วก็มีการที่จะสร้างอนาคตด้วยกันด้วยค่ะ
ใครที่เลิกกันไปกับแฟนเก่าก็มีสิทธิ์จะเจอของที่ดีกว่า
โอ้โห
ใช่
อื
ใหม่กว่าดี
ค่ะ
ม
กว่า
ใช่ค่ะ
ชีวิตก็จะสดใสกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ราศีตุลก็คือเกิดวันที่
เกิดวันที่ 20 กันยาไปจนถึง21ตุลาคมค่ะ
ว้ายเราไม่ได้เกิดช่วงนั้นเลย <laughs>
อ๋อ เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงเห็นว่าบนจอนี่เป็นราศีตุลอยู่ไหมคะแม่หมอ
เป็นราศีตุลค่ะเนี่ยบนจอเป็นราศีตุล
อ๋อทีนี้มีอะไรเพิ่มเติมกับของราศีตุลไหมคะนอกจากเรื่องความรักอย่างเงี้ยค่ะ
ราศีตุลมีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ยนอกจากเรื่องของความรักนะคะอย่างคุณเกลเกิดราศีตุลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พื้นดวงของคุณเกลเนี่ยอย่างอยู่ในราศีตุลราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่า ดาวเจ้าเรือนของเขาอะค่ะคือดาวศุกร์
อืม
คนที่เกิดราศีตุลนะคะจะเป็นคนที่มีความอ่อนหวาน
อืม
จะเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีในเรื่องของความรักมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ
นี่ไง เกล
แล้วคุณเกลเนี่ยมีดวงอาทิตย์อยู่ในราศีตุลด้วยนะคะ
อุ้ยเล่าร้อนเหรอ
มันจะยิ่งกลายเป็นคุณเกลเนี่ยสวย
อุ้ยเกล
คุณเกลจะสวยสวยแบบสวยธรรมชาตินะคะ
สวย อุ้ยอย่าไปชมค่ะในปลอมทั้งหมดเลยค่ะ
อุ้ย <laughs> สวยไหมคะ
สวยสวย เอบิเกลเอาชอบใจน่ะนะหัวเราะไม่หยุดแล้วล่ะอาจารย์ต่อค่ะเขาพูดถึงตุนอื่นด้วยเธอ
อ๋อมีตัวอื่นด้วย
ไม่ใช่หล่อนคนเดียวค่ะเอบิเกล
<chuckles>
ค่ะ
แล้วก็ราศีต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงราศีมังกรนะคะ
ค่ะ มังกรคือเกิดประมาณวันที่เท่าไหร่คะ
มังกรคือเกิดประมาณวันที่20พฤศจิ20ธันวาไปจนถึง
ธันวา
อ่า
21มกราค่ะ
ข้าม 13ธันวาไปได้ยังไง
<chuckles>
ต่อค่ะ
ราศีมังกรนะคะเป็นราศีที่มีความโชคดีในเรื่องของความรักนะคะโดยตรงเพราะว่าในปี 2569 นะคะตัวราศีมังกรเองเนี่ยจะมีดาวศุกร์นะคะ โคจรมาอยู่ในราศีมังกรนะคะจะค่อนข้างถ้าเราดูเป็นดวงรายปีเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าดาวศุกร์เนี่ยจะค้างอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ
อ
ค่ะ
ทำให้คนที่เกิดืราศีมังกรเนี่ยมีทั้งความโชคดีในเรื่องของการเงินที่เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงการเงินสดด้วยมันจะแตกต่างจากดาวพฤหัสนะคะดาว
ม
จ้า
พฤหัสหมายถึงโชคลาภดาวศุกร์เนี่ยจะหมายถึงเงินสด
อ
อุ้ยชอบ
คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยก็จะมีดาวก็จะมีเงินเข้ามาเยอะแล้วก็จะ
ืม
อืม
โชคดีในเรื่องของความรักจะเป็นคนที่เหมือนมีคนมารักมาชอบค่อนข้างเยอะค่ะ
อุ้ยดีนะคะ
ค่ะ
รักชอบเราจะได้แบบว่าไปต่อได้อะไรอย่างนี้เนาะโอ้ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอ13ธันวาไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่การอะไรดีขึ้นสักเรื่องไหมคะ
ถามว่า ราศีธนูใช่ไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ13ธันวา
ถ้าเป็นราศีธนูถามว่ามีอะไรดีไหม
ตกลงพี่ธนูหรือพี่จิก
ต้องตั้งด
อ่ะงั้นไม่เป็นไรกันถามเผื่อพวกธันวาไปแล้ว
วงกันไหม
อ่
กัน
โอเค
าค่ะ
ก็จริงๆแล้วเด่นในเรื่องของคำพูดค่ะ
นั่นไง
เด่นในเรื่องของคำพูดพูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง
ตั้งแต่เมื่อวานยังพูดไม่หยุดเลยเนี่ย
<chuckles> พูดอะไรเป็นเงินเป็นทองแล้วก็เพราะว่าตัวราศีธนูเนี่ยจะมีดาวพุธอยู่ในราศีนะคะในปี
ค่ะ
2569
ค่ะ
อย่างพี่ผัดเนี่ยก็จะยิ่งพูดยิ่งได้เงินค่ะ
จ้า จริง คุณผู้ชมจริงพูดเนี่ยไปทอล์กไปสินค้าได้เป็นเงินเป็นทองจริงพูดแล้วเขาบอกว่าถ้าคิดบวกไปเยอะๆแล้วเราจะพุ่งคำพูดบวกออกมามันยิ่งเป็นคุณกับตัวเองอาจารย์ว่าจริงไหมล่ะ
อ๋อ
จริงค่ะ
เห็นไหมอาจารย์ยิ้มหวานเลยอ่ะ
จริงค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเอาไว้เรามาทราบกันต่อช่วงหน้าไหม
<chuckles>
ช่วงหน้าเหรอเอาสิเอาสิ
คะ ใช่แต่ว่าช่วงเนี้ยใครที่อยากรู้ถึงช่วงหน้าสามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาในเพจได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมได้ใช่ไหมคะ ถ้าดูก้องซดพชร์มูอยู่นะคะข้างล่างแจ้งราศีตัวเองมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้นะ
ใช่ ค่ะ
มาที่ inbox ใต้เพจนะคะก้องซดพชร์มูได้เลยค่ะเตรียมยิงคำถามเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าสุดๆเลยค่ะไม่ถามเรื่องตัวเราเองแล้วเนาะ
ค่ะไว้เจอกันค่ะ
ค่ะเตรียมถามมาได้เลยค่ะ
ก้องซดพชร์มู
คำถามมาเลยคำถามค่ะ
อ่า
เอามาเลยขึ้นมาเลยค่ะ
เดี๋ยวขอ คำถามแรกเป็นอะไรนะคะ
มาเลยค่ะอะไรคือ ราศีมังกรเป็นยังไงคะ
อ่า อ่ะค่ะ
อาจารย์ขาราศีมังกรค่ะ
อ่ะเอาปัจจุบันนี้นะคะ
จ้ะ
ปัจจุบันนี้ราศีมังกรเป็นยังไง เราก็จะต้องดูที่ราศีมังกรก่อนนะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะราศีมังกรเนี่ยมีตัวดาวทิพย์อีกตัวหนึ่งนะคะที่เรียกว่าดาวคิวปิโดนะคะ คิวปิโดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของดาวพฤหัสกับดาวศุกร์มารวมกันนะคะ ตัวคิวปิโดหมายถึงการที่เราจะมีความรักมีการแต่งงานหรือเราจะพัฒนาต่อยอดในเรื่องของความรักได้ง่าย
คิวปิด
อุ้ย
ใช่มันคือคิวปิดค่ะ
เอาเห
คิวปิด
มันคือคิวปิดค่ะ
รอ
มันคือคิวปิด แต่ว่าพออ่านด้วยภาษาเยอรมันมันคือคิวปิโด
อือหือ
อ๋อ
นะคะ แล้วอย่างคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของ ตัว คือราศีมังกรเนี่ยดาวเจ้าเรือนเขาเป็นดาวเสาร์
จ้ะ
แต่ว่าเขาโชคดีตรงที่มีตัวคิวปิโดเข้ามาช่วย เสาร์เนี่ยถึงมันจะไม่ดีแต่จริงๆมันเป็นเจ้าแห่งการแต่งงานนะคะ
ว้าว
แล้วคือดาวเจ้าเรือนของราศีมังกรเนี่ยเป็นดาวเสาร์เพราะฉะนั้นพอเจอกับคิวปิโดเนี่ยความรักมันสามารถที่จะพัฒนาได้นะคะ
อืม
ในตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะไม่ใช่ต้องรอปีหน้านะตอนนี้ก็คือดีเลย
ถ้าอย่างนั้นนะคะก็มีถ้าใครรอข่าวเรื่องการขอการแต่งงานอยู่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยไปได้แน่นอนนะคะพิธีกรก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวมีคำถามต่อไปเห็นทางบ้านบอกว่าอยากทราบราศีเมษค่ะอาจารย์อ่ะ
ราศีเมษ
แม่หมอคะราศีเมษเป็นไงบ้างคะ
ราศีเมษนะคะขออนุญาตขยับดาวนะคะ
เกิ ดวันที่เท่าไหร่คะราศีเมษ
ราศีเมษเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เกิดตั้งแต่ 20 มีนาคมไปจนถึง 21 เมษายนนะคะก็จะเป็นราศีเมษนะคะ
จ้ะเชิญจ้ะ
ตัวคนที่เกิดราศีเมษปัจจุบันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดาวสะท้อนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
มันจะได้เห็นภาพชัด
อืมภาพจะกว้างขึ้นใช่ไหมคะ
นะคะ ภาพจะกว้างขึ้นเพราะว่า
แหมเดี๋ยวนี้มันพัฒนาเนาะ
โหราศาสตร์ยูเรเนียนมันมีดาวสะท้อน
อ่า
อันนี้เราจะเห็นดาวเยอะขึ้นเราใช้ดาวทั้งหมด 44 ดวงในการดูนะคะ คนที่เกิดราศีเมษในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าอาจจะทุกข์ใจนิดนึงนะคะมีความทุกข์ใจนิดหน่อยเกิดขึ้นเพราะว่าตัวดาวเสาร์นะคะที่เดินอยู่บนท้องฟ้าน่ะ
ค่ะ
มันค่อนข้างที่จะอยู่ในราศีเมษเนาะ
อืม
แล้วพอมันอยู่ในราศีเมษเนี่ยคนราศีเมษก็จะมีเรื่องทุกข์ใจได้หลายอย่างนะคะ
จ้ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วดาวเสาร์เนี่ยมันอยู่ที่แกนของโลกอะค่ะมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมันก็ขยับเข้าไปในราศีเมษคนราศีเมษก็จะต้องมีการระมัดระวังในเรื่องต่างๆนะคะ ทีนี้มันมีดาวราหูสะท้อนด้วย คนราศีเมษเนี่ยก็จะต้องระวังเรื่องของการนอกใจเรื่องของการมีมือที่3เข้ามา
อ้าว
อ้าวระวังนะ
อา
ต้องระวังนะคะ
ค่ะ
ต้องระวัง
ต้องระวังไว้ค่ะ ต่อไปค่ะ คนเก่ากลับมาทักแต่ก็ยังรู้สึกดี ดวงของหนูกับเขายังพอมีโอกาสที่จะ return ไหม ราศีเมถุนอาจารย์
ราศีเมถุนนะคะ มีโอกาส return กับแฟนเก่าไหม มีโอกาส return กับแฟนเก่าไหมอ่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ในดวงเนี่ยมันขึ้นค่อนข้างชัดเจนว่ามีโอกาสที่จะ return กับแฟนเก่า เพราะว่าบนท้องฟ้าเนี่ยค่ะ ดวงจันทร์นะคะทำมุมกับดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพุธนะคะ
อืม
อืม
ดวงจันทร์ที่ทำมุมกับดาวพฤหัสกับดาวพุธเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเลิกกับแฟนมันจะเป็นภาวะความ emotion มากๆนะคะ ในการคิดถึงกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวเราที่คิดถึงเขานะคะ ตัวเขาก็คิดถึงเราเช่นเดียวกัน ถามว่ามีโอกาส return หากันไหม มีโอกาส return แต่ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกล้าที่จะง้อก่อน
อื
อ๋
นะคะ
มต้องลดอีโก
อ
ต้องลดอีโก้
ลด
ลง
ลงใช่ค่ะ
อีโก้ลง
ถ้าเกิดว่าไปพูดไปง้อไปติดต่อหรือว่าไปแสดงออกถึงอารมณ์ของเราว่าอารมณ์ของเรายังรักกันอยู่นะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คืนดีกันเลย
ก็คืออย่าถือยึดถือตนนะ
ใช
จริงๆคนเป็นคู่กันน่ะ
่
มันคือจิตดวงเดียวกัน ถ้าเราเชิดเขาก็เชิด
อืม
เพราะว่าวิญญาณมันเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้อะไรก็บอกเขาก็จะได้ทำแบบนั้นให้เราแน่แม่หมอผัดไทยน่ะ
อ๋อ
<laughs> ต่อค่ะต่อค่ะ
<laughs> ต่อกันที่ราศีสิงห์ดีกว่าค่ะเห็นคอมเมนต์บอกว่าหนูตกหลุมรักเพื่อนสนิทแต่กลัวว่าถ้าบอกรักไปแล้วจะเสียเพื่อนไปน่ะแม่หมอว่าดวงหนูมีเกณฑ์สมหวังไหมคะ
ไว้
ราศีสิงห์นะคะ ปัจจุบันนี้ถามว่ามีเกณฑ์สมหวังไหม จริงๆต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์สมหวังนะคะ ถ้าเกิดว่าจะบอกรักเพื่อนนะคะ
ว้าย
เพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ะ ในดาวสะท้อนน่ะมันมีดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในราศีสิงห์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดว่าเราหลงรักเพื่อนเรา แล้วเราอยากบอกรักเพื่อนเราบอกได้ไหมบอกได้นะคะ
อืม
เพราะว่าตัวดาวศุกร์สะท้อนที่อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักดาวศุกร์เองหมายถึงความรักนะคะ ถ้าคุณมีดาวศุกร์อยู่ในราศีเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะผิดหวังในเรื่องของความรัก คุณลุยต่อได้เลย
อืม
บอกรักเพื่อนได้เลยค่ะ เพื่อนไม่ปฏิเสธแน่นอน
นี่ ไม่ปฏิเสธแน่นอน
นะคะ
ต่อไปเป็นพิจิกค่ะหนูมีเกณฑ์จะเจอรักแท้ไหมคะแม่หมอเพราะที่ผ่านมามาแล้วหายไป
โอ้โฮ
ที่ผ่านมามาแล้วหายไปเศร้าจังเลย ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอรักแท้ไหม มีเกณฑ์ที่จะเจอรักแท้ค่ะ แต่อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ เพราะว่าในดวงเนี่ยมันมีตัวดาว ตัวดาววาคานุสมันเป็นดาวทิพย์ที่มีแค่เฉพาะโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะวาคานุสเนี่ยหมายถึงการต่อขยายนะคะส่วนใหญ่มันจะหมายถึงเรื่องงานชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการทำงานไปก่อนนะคะ
จ้ะ
ความรักอาจจะยังไม่สมหวังเท่าไหร่ในตอนนี้
พิจิกนี่เดือน วันที่เท่าไหร่คะอาจารย์ขา
พิจิกนี่ก็คือตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมไปจนถึง 21 พฤศจิกายนค่ะ
20 ตุลาถึง 21 พฤศจิกายน
พฤศจิกาย
อ่
นะคะ
นค่ะ
หมดไหมคะคำถาม
า
ราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างรวมๆเหรอได้
อ่ะภาพรวมภาพรวม
สิงห์ภาพรวมค่ะอาจารย์
ราศีสิงห์ภาพรวมนะคะภาพรวมของราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะดีนะคะเพราะว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยมีดาวสะท้อนของตัว
อืม
อพอลลอนอพอลลอนเนี่ยเป็นดาวทิพย์อีกตัวหนึ่งของโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะอพอลลอนเนี่ยจะหมายถึงความสำเร็จอพอลลอนคือดาวพฤหัสคูณ2
ค่ะ
จ้ะ
ชาวราศีสิงห์เนี่ยถ้าเกิดว่าในเรื่องของความรักเนี่ยก็ถือว่าโอเค แล้วในเรื่องของหน้าที่การงานก็ยิ่งโอเคเข้าไปอีก
อ้าวก็ดีสิเนาะ
อืม
ดีคูณ2ค่ะชาวราศีสิงห์นะคะ
อุ้ย อยากอยู่ไหนอะราศีสิงห์มาเป็นเพื่อนหน่อย <laughs> อยากอยู่ใกล้คนดวงดี <laughs> นะคะ ฝากช่องทางการติดต่อดีกว่านะคะอาจารย์ขา
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อของแม่หมอลูกแก้วนะคะติดต่อได้ง่ายมากเลยก็คือทุกช่องทางเป็นชื่อแม่หมอลูกแก้วค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook พิมพ์ใน Facebook ว่าแม่หมอลูกแก้วก็จะเจอลูกแก้วเลยพิมพ์ใน IG ว่าแม่หมอลูกแก้วก็จะเจอลูกแก้วเลยนะคะแล้วก็พิมพ์ใน
อืม
TikTok ว่าแม่หมอลูกแก้วก็จะเจอลูกแก้วเช่นเดียวกันส่วน
ขึ้นมาหมด
เว็บไซต์ก็เป็น www.maemorlukkaew.com ค่ะ
ภาษาไทยเนาะ
ภาษาไทยเลยค่ะ
ขึ้นที่หน้าจอแล้วนะคะ QR code ก็มีถ้าไม่ทันก็ถ่ายรูปไปก่อนเนาะแล้วก็สามารถที่จะไปคุยส่วนตัวที่มันจะละเอียดไปกว่านี้ได้นะคะหมดเวลาแล
ใช่ สแกน หมด้เวลาแล้วยังอยากรู้อยู่อีกเลยค่ะ
ว ราศีของแต่ละท่านจะดีไม่ดีก็ทำบุญเนาะแล้วก็อย่าทำความอะไรนะเขาเรียกอย่าบาปเนาะเพราะจะได้ไม่ต้อง
ใช่
เวลาเราชดใช้มันจะมาตอนเวลาที่เราไม่พร้อมเสมอ
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควบคุมได้คือพฤติกรรมของเรานะคะ
ค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะขอให้มีความสุขทุกท่านขอเชิญอวยพรคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะก็ กรรมเกิดจากการกระทำนะคะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนดีกว่าค่ะพี่ผัดขา
จ้าแล้วก็ติดต่อจะคุยกับคุณหมอลูกแก้วก็
ติดต่อตามช่องทางได้เลยค่ะ
นะคะไปแล้วค่ะ
ก้องซด พชร์มู